ดูคลิปนี้ก่อนซื้อตู้คอนซูมเมอร์กันนะครับ วันนี้มาเที่ยวเมกะโฮมกันครับ
มารีวิวตู้คอนซูมเมอร์กันครับ เริ่มต้นด้วยซีเมนต์ตัวนี้แพงสุด 4,000 กว่าบาท ฮาโค สวยมากเลยครับ กลมมน มีปุ่มกดด้วย และปุ่มกดของเขาสีแดงครับ สวยมากเลยอ่ะ น่าจะเข้ากับบ้านได้ดี 2,590 บาทเองอ่ะ บีทิชโนเจ้าตลาดก็มา หน้าตาน่าเชื่อถือ ราคา 2,000 ทอน 10 บาทครับ CTMR ทำไมผมไม่เคยได้ยินเนี่ย หน้าตาโรงงานมากเลยครับ ส่วนตัวนี้ยี่ห้อคุ้นจังเลยฮะ ตัวเล็กแต่ราคาไม่เล็กนะ ส่วนนี้เพื่อนเก่าครับ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ราคาก็ไม่แพง แม่ เคยซื้อไปให้นักเรียนฝึกนะครับ ส่วนนี้แปลกมากเลยครับ ราคาเท่ากันแต่ตัวเนี้ย 32 แอมป์ แต่ตัวเนี้ย 63 แอมป์ ราคาเท่ากันมี 4 ช่อง เป็นยังไงกันนะ ต้องดูใกล้ๆซะแล้ว ใช้กับบ้านที่มีแอร์ก็น่าจะดีนะครับ แยกแอร์เป็นส่วนตัว เครื่องทำน้ำอุ่นอีกตัวก็น่าจะดี ส่วนที่เหลือก็ไฟใช้ทั่วไป น่าสนใจ ส่วนตัวนี้เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยครับ นึกว่า Razer จะถูกสุด แต่ว่าตัวนี้ของแพงเขาก็มีนะ
ทุกวันนี้ตู้คอนซูมเมอร์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้ามีให้เลือกเยอะมาก กดติดตามช่องช่างเดชซิ่งเพื่อไม่พลาดร่วมเด็ดเคล็ดลับงานช่าง108กดถูกใจกดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ #อาชีวะInfluencer